กระบวนการชุมชนเนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีส่วนสำคัญอย่างมากทีเดียวในการที่จะทำยังไงให้คนคนหนึ่งที่เคยพลาดหรือว่า เข้าไปสู่ในวงจรแบบนี้สามารถเดินออกมาได้อย่างสง่าผ่าเผยคนให้การยอมรับกลับคืนสู่สังคมแล้วสังคมก็ให้การยอมรับด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นมาตรการที่สำคัญเลยท้ายสุดนี้มหาดไทยยังจะฝากอะไรไหมฮะในบทบาทตรงนี้ในส่วนของคณะกรรมการชุดนี้เองนะครับซึ่งอยู่ในด้านของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของกระทรวงมหาดไทยตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดฮะ
ครับ ครับก็นิดเดียวครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ในเรื่องการฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยมอบให้เป็น ภารกิจของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับตอนนี้เนี่ยทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้มี ข้อสั่งการไปที่ทางผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมขึ้นมานะครับรวมถึงทางกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งศูนย์ฟื้นฟูสภาพเนี่ยก็จะมี3ประเภทด้วยกันคือประเภทหนึ่งก็คือศูนย์ฟื้นฟูสภาพของจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าท่านเป็นประธานผู้ว่าการจังหวัดอันที่2ของกรุงเทพมหานครนี้ทาง
ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นประธานและอันประเภทที่3คืออาจจะเป็นศูนย์ของภาคประชาสังคมหรือต่างๆที่ผู้ว่า ราชการจังหวัดหรือผู้ว่ากรุงเทพมหานครเห็นสมควรก็สามารถตั้งได้นะเราจะเห็นว่าเราจะมีความ
ฮะ
ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่เรามีอยู่เนี่ย ของจังหวัดเนี่ยทั่วประเทศ76จังหวัดตอนนี้มีอยู่ 1,269 แห่งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะมีถึงระดับอำเภอด้วยนะครับของกรุงเทพมหานครนี้อย่างน้อยตอนนี้จะมีที่สำนักพัฒนาสังคมของทางกรุงเทพมหานครกับที่เขตอย่างน้อยเขตละ1ศูนย์นะฮะส่วนของ
โอ้ ฮะ
ที่เป็นภาค NGO ภาคประชาสังคมเนี่ยเรากำลังรวบรวมตัวเลขอยู่นะศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยจะมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำปรึกษาให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษาคือคนที่จะเข้าศูนย์สภาพนี้ได้ต้อง1ผ่านการบำบัดรักษาหรือ 2อยู่ระหว่างการบำบัดรักษานะครับซึ่งอาจจะมาจากเคสที่เมื่อกี้ทางท่านนพดลพูดก็คือเจ้าตัวสมัครใจนะในเงื่อนไข1เจ้าตัวสมัครใจ 2อาจจะเป็น
อืม ครับ อืม อ่า ฮะ
บุคคลที่เจ้าพนักงานปปส.ตำรวจหรือฝ่ายปกครองเนี่ยจับกุมมียาเสพติดครอบครองแล้วก็เจ้าตัวสมัครใจที่จะ
อ่าฮะ อ่า
มาเข้าบำบัดนะฮะเคสที่3ก็จะเป็น
บำบัด อืม
บุคคลที่ศาลท่านพิจารณาเห็นว่าถึงจะมีความผิด สมควรแต่ยังไม่สมควรถูกลงโทษ
อืม
นะครับแล้วก็จำเลยเนี่ยสำนึกผิดแล้วต้องการที่จะเข้าบำบัดรักษาเนี่ยถ้าเป็น3เคสอย่างนี้ก็สามารถจะเข้าศูนย์ฟื้นฟูได้ศูนย์ฟื้นฟูก็จะมาช่วยในดูเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการสังคมให้การช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์ที่อยู่อาศัยชั่วคราวช่วยเหลือด้านอาชีพนะครับในด้านของการศึกษาในด้านของเงินทุนสงเคราะห์ด้านสุขภาพ
ฮะ
ดู หาอาชีพประสานสถานประกอบการหาอาชีพให้การมีส่วนร่วมครอบครัวชุมชนและช่วยเหลือด้านต่างๆ
อืม ฮะ
ที่จำเป็นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยกตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมได้อันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยโดยโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะมีโครงการของกองทุนแม่เพื่อแผ่นดินซึ่งท่านปลัดกระทรวงให้ความสำคัญมากนะครับในการฝึกอาชีพพวกที่ผ่านการบำบัดรักษาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งจะมีเคสของ
อืม ครับ อืม ฮะ
บางจังหวัดนะฮะก็ เอามาแบบคนติดยาแล้วก็ บำบัดเรียบร้อยแล้วเสพยาบำบัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอามาฝึกอาชีพในการส่งเสริมให้เขาทำเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาทับทิมเลี้ยงกบอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาแปรรูปขาย
อืม อืม ฮะ
แล้วทางกรมพัฒนาชุมชนก็ให้ทุนแล้วก็ในการช่วยทำแปรรูปทำช่ำทองจับจำหน่ายให้เรียบร้อยก็ปรากฏว่ามีสามารถจะมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ก็ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเพราะเขามีรายได้ในการเลี้ยงตัวเองแล้วนะครับ
ฮะ ก็คือให้เขาได้มีพื้นที่ของตัวเองถูกไหมฮะให้ได้มีพื้นที่ว่าสิ่งที่
ใช่
บำบัดไปแล้วรักษาไปแล้วพอจบในส่วนของขบวนการนี้เขาสามารถสร้างรายได้มีพื้นที่ยืน
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยตัวเองมันก็จะวนกลับไปหาในสิ่งเดิมๆวังวนเดิมๆถูกไหมฮะอันนี้คือมหาดไทยดูในภาพรวมทั้งหมด
ใช่ ดูภาพรวมแต่ว่าเราไม่ได้ทำหน่วยเดียวนะฮะเราประสานอีกประมาณ
อืม
6-7 หน่วยไม่ว่าจะเป็นทาง
ฮะ
กระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษานะครับรวมถึงทางหน่วยงานทางด้านทหารทางด้านตำรวจ
อืม
ทางอวอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะเลยครับประมาณ11หน่วยที่เราทำงานร่วมกัน
ฮะ ครับ